ไอ้คนนี้เล่นเกมอะไรดีวะ
อาวีเอ็งยังเล่นดีๆนะเว้ย
เอองั้นเล่นดีๆนะเว้ย
เล่นกาก
เดิมๆค่ะ
ได้ยินตามแล้วนะคะสองคนค่ะสองคน
เอ สามครั้งแล้ว
สองคนค่ะสองคน เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะทำไมทิ้งขยะตรงนี้
ก็อยากที่ตรงนี้อ่ะมีปัญหาอะไรล่ะ
เออ ก็อยากทิ้งตรงนี้อ่ะครับ
ถ้าทิ้งตรงเนี้ยมันจะทำให้สกปรกนะ เราอยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยกันรักษาสิ
เออใช่เออ
ใช่ใช่ใช่
ขวดที่เธอทิ้งอ่ะมันทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างเลยนะ
ทำอะไรได้บ้างล่ะ
ก็อย่างเช่นไม้กวาดพลาสติกถังขยะ ที่ใส่เครื่องประดับ หรือพวกกระถางต้นไม้ก็ได้ สนใจทำด้วยกันไหม
จัดเลยดิ
งั้นก่อนอื่นเราไปหาขวดพลาสติกกัน
ว่าแต่ที่พูดมาเราจะทำอะไรดี
ทำกระถางต้นไม้ดีไหมมันน่าจะง่ายดี
โอเค เอากระถางนี้เลย เราไปทำกันเลย
ขยะค่ะ
ขุดออกมาเลยจ้า
เอาแบบไหนนะ
เออ
แค่ขวดเดียวเหรอคะ
เอาอีกก็ได้
เยอะๆ
ขวดเล็กหรือขวดใหญ่
เอาขวดใหญ่อ่ะ
ขวดใหญ่
เออ
ขวดใหญ่ให้ ฟรีได้ไหมอ่ะ
ซื้อมา
เขาไม่ได้พูดที่ไหนนะพลอยเขายังไม่ได้บอกมาเลยเขาแค่แกล้งเอง
ไอ้ปูขี้หมูด้วย
จ้า ไปดีกว่า ขอล้างด้วยจ้า
ทำกระถางต้นไม้เราต้องมี1ขวดน้ำ2กรรไกร3เมจิก4สีอะคริลิก
คู่กัน คู่กัน
ก็ไม่ใช่สีอะ เออ อุปกรณ์ครบแล้วเรามาทำกันเลย
พูดเสียง
เออ
ลูกมันนะเก็บไหม
ไม่ทันอ่ะ
เอ้า ต่อเลยเหรอ โอ้
ได้ไหมนิดนึง
ว้าว
ถ้าเทแล้วมัน
ไอเชฟมันคืออะไรอ่ะนั่นอ่ะ
มันเป็นลายเขาก็ตัดตามลายมันเลย
เท่เฉยอ่ะ
ก็ขวดมันเป็นลาย
มันต้องเขียนแม่โอ้ยแม่งดูดิ มันทำตามลายขวดอ่ะ
เออ
ขี้เกียจวาด
สีอะคริลิก
ขี้เกียจรอ
เป็นก้อนเลยอ่ะ
ตัวเนี้ย
ผสมให้ได้สีดีเด้อ
อิงเนี่ยตัวเนี้ยเข้มๆแล้วก็เริ่มไปแล้วเริ่มอ่อนแล้ว หมดอีกแล้วเสียงพูหมดไปถูกไหม
หมดเลยเนาะใช้เยอะเนาะ
ดูคนใช้
อุ้ยไอแชมป์
อะไรไม่เปื้อน
เกินไปไหม
พวกเขาใช้สีขาว
เนียนพอไหมพระเอก
เทปว้าว
เอาไปตากก่อนเด้อ
เสียงเออต้องเอาไปตากอีกแล้วอ่ะ
เอาไปตัด
รอ
แน่ใจนะ
เย้น้ำแดงอ่ะค่ะครู
ไอโฟน20มีด้วยนะ
iPhone SE อ่ะ
นี่ไง เสร็จแล้วเราก็ทำสวยเหมือนกันนั่นเนี่ย
เห็นไหมล่ะ เราไม่จำเป็นต้องเอาไปทิ้งเลย อีกอย่างเราต้องรอให้ถึง 450 ปีกว่ามันจะย่อยสลายได้
ใช่ มันเป็นแนวคิด 3RS เลยก็คือ Reduce การใช้พลาสติก Reuse การนำทรัพยากรให้มีค่า Recycle นำกลับมาใช้ใหม่
ไปงั้นเรานำไปขายกันดีกว่า
เสียงไอแชมป์